อู้นี่นั่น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  hello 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 hello
มันเป็นตัวนี้
ปลาเนื้ออ่อน ให้ไรอยู่หมองนี้แล้วบ้านี้มาแล้วมาแล้วบ้านี้สองแม่บ้านี้ตัวดีแท้
ตุ่มเอาตุ่มเอา
โอ้ขะแยงอันตรายเอ้ย โอ้นั่นนั่นนั่นโอ้
มันเป็นตัวนี้
ยปลาไข่ปลาไข่ ว้าวพี่น้อง
ตัวนั้นใหญ่ตัวนั้นหลายโล
โอ้ยโอ้ยระวังงามครับ
จอมก่อน
สวัสดีครับเอาพบพ่อพ่อใหญ่พี่น้อง มื้อนี้มาพ่อเพิ่นเอาเหอะเอาเหาะ เดี๋ยวไปเบิ่งเลยพี่น้องเพิ่นสิได้บ่ เครื่องสูบน้ำเพิ่นสูบ สูบออกจาก กุดดุกพี่น้องหลายเครื่อง เอาไปเบิ่งเลยพี่น้อง เอ้ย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  โอ้ยกุดดุกไหมพี่น้องกุดดุก อ่าสวยงามแท้ โอ้ได้บ่น้อครับเนี่ย ปลา หัวตะวันเนาะครับเนี่ย เออเอาเหอะเอาเหาะพะนะพี่น้องพูดๆกำลังดึงขึ้น ปลาปลางามปลาแม่เนาะ
ปลาแบบ
ปลาแม่ปลาแม่ ปลาตะเพียนหรือปลาแม่พี่น้อง
ปลาแบบ
ปลาโคดอุ้ยโอ้ โอ้ปลาขาวเป เออโอ้นั่นต้น ปลาขาวเก
ปลาเขา
โอ้ปลาขาวเกบ่เป็นตะเพียนคือตัวใหญ่แท้
ตัวตัวน้อยที่ทำนี่
ตอนแรกนึก ตอนตอนแรกนึกว่าตะเพียน หรือปลาอีแป่งภาษาไทยปลาอีแป่งเนาะ เอาเอา กำลังลงมุงพี่น้องแต่ล่อลุ่นแต่ล่อลุ่น โอ้กระโดดขึ้นไปว่ะ
นี่แหละเนาะ เออ
ปลาตัวนี้ก็คือกระโดดสูงแต่เอ้ากระโดดอีกแล้ว เอาลือออกแล้วก็สิว่านใส่เด้พี่น้อง ใส่แหทีว่าน ว่านแล้วก็ห่าวมาเก็บ เอาตาเราขึ้นแหแล้ว เบิ่งไกลๆเลย อึ๊บ ไปลูกไปแล้ว อู้ สวย
ท่านหากเจ้าไปเก็บปลา
ตาแหแหจากเส้น สองเส้น สองเส้นห้า ไปแล้ว
จ่าย
เอาปลาหน่อยก่อนพะนะ
เที่ยว จะไปเก็บปลาเขาไม่ให้บาวแต่
ห่าวแล้วทางพุ่นห่าวแล้ว
ทุกคนนะแกปลาทุกคนใจเยอะหลอกเลยด้วยกัน
อุ้ยขึ้นขึ้นแห แหทีสองเส้นหา
บอกเลยว่ามันมัน มันอยู่หน้าได้
เขาบ่เขาบ่ปลา อุ้ย อุ้ยปลาข้าว เป็นว่าปลาข้าววะ
ตอง
โอ้ปลาตอง
โอ้ยปลาข้าวก็มี
มีปลาข้าวก็มีปลาข้าวก็มี
ปลาข้าวปลาข้าวปลาข้าวมัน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 
หวานคือเก่าเนาะ
เออ
เอาเอามาโทษพอดีพี่น้อง
ข้าวปลาข้าว
เอาคุณลุงพ่อกันประจำมื้อนั้นก็มาเจอเล่าอยู่
หับจอมเกินบนจอมมาทั้งสูง
เอาเอาเอาปลาข้าวปลาข้าว
หับจอมก่อนเออ
โอ้สวยระวัง <laughs> งามครับ โอ้สวยสวย
ข้าวน้อย
ปลาข้าวตัวกำลังงาม เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
อืม
อ่ะอ่ะโอ้อันอันนั้นปลาตองเนาะ
อันนี้ปลาตอง
ปลาตองอืมตัวใหญ่อยู่
อันนี้ปลาตอง
คุณเต็มแหเลยพี่น้อง เอาเก็บก็เก็บไปว่านก็ว่านไปบัด
โอ้ยพ่อใหญ่เจ้ามาทายปีกายนี่
เอาพื้นนี่เพราะเขาอะนะ
ต้องใส่ลาก ใส่ในน้อย
เอาเขาแน่อยู่บ่เขาหลาย
ก็ตึกก็แตก
เอ้ยเบิ่งปลาขาวกันพี่น้อง โอ้ สวยเลยปลาขาว ใสงาม เอาใส่อีกพื้นพี่น้องว่านว่าน ว่านไหลกัน บัดสุดท้ายคือโจมเอา ไป สวย กำลังตอบมา สีเขาหลายบ่ ใส่ใส่แหทีก่อนพี่น้อง
ปลาหน่อยออกก่อนที่
เอามาแล้วเอามาแล้ว โอ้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 ยบ่ทันบ่ทันบ่ทัน โอ้ยโอ้ยโอ้ทันทัน
บ่ละบ่
โอ้ทันพอทันทันอยู่เด้ อู้ปลาคอมา โอ้ไปแล้วว่ะ ปลาคอโดด ตัวงามเลยเนาะ ปลาช่อนปลาช่อน โอ้ทันบ่เนาะคุณตา
อุปท่าน
อ๋อ โอ้กูกูบ่ทัน อืม บัตรเที่ยวสองนี่น่าจะ
ต้องกายไงบอกให้ยัง
ถือว่าถืออยู่ดอก
ย่ามันออกแผล
ปลาไก่
ต้องกาย
แง่ใหญ่ที่ล่ะ
ไงอยู่ดิ
แง่ใหญ่ลากไปแง่ใหญ่
ว้ายนั่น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 
บ่เป็นตัวนี้
ว้าย
ตัวนั้นใหญ่ตัวนั้นหลายโล ตัวนั้นประมาณจะ
งาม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 
สองโลสามโล
นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มัดจอมมัน
ลากมาพี่
ปลาตองกาย
ต้องกายต้องกาย
เอาพื้นนั่นไปลากไป
เออนี่ออกพี่นะ
เอ
เอาพื้นให้ญ่ไปลาก
ยตองกายไหม
นั่นออกไปกอง
สวย
เอาพื้นใหญ่ลากวะเนี่ย
ใส่เป็นไง
ปลากาย แต่ว่าตัวนี้ก็กำลังงามบ่บ่ทันถึงกับไง
มามามา
เอาเอาเอาบ่นี่ ของแท้แล้วสิลากเอาพะนะ
เออลากไล่ออก
ตาเราก็สิลากเอา แหใหญ่ลังสิบสองแจ็คเส้นครับนี่ หกเส้น แจ็คศอก
สิบเอ็ดให้สิบสอง
สิบสองศอก <laughs> ของแท้ เอาสิลากเอาเลย
โอ้ยเขาไปซื้อ
เตรียมเตรียมแล้วเตรียมการสิลากเอา
พูดพูดไปเนี่ยย่างลากออกมาน้อยตัวนั้น
จะเฝ้า
มันออก แหแหมันบาง แหมันบาง
โอ้ล่างสิบสอง
หรือไปหันไปไปลากไปหัน
เออไปลากเตอลากไปหันแล้วเขามุ่งหมดละ
หกเซน สิบสองศอก
ยางไปเลยเจ้ายางไปเลย เอาอยู่น้ำฟังเลย
ลากแล้วพี่น้อง
เออไป
เอาเหอะเอาเหาะ แบบโบราณเฮาแม่พี่น้องสมัยก่อนก็มาเฮ็ดเหอะเฮ็ดเหาะแล้วมากัด
เออไปไป
กัดแล้วก็จังสิตึกสิหว่าน แล้วก็
ยางไปเลย
จมมุงจมหยังไปจั่งซั้นล่ะ นี่ใส่ลากเลยพุ่น ลากสองคน
เป็นไงอยู่ตัวนี้มันบ่อยู่แห
เอาค่อยรุ่น มีปลาใหญ่เขาบ่ ว่าต้องกายใหญ่ต่ำอยู่พะนะ เอารอลุ้นรอลุ้น
ปล่อยไล่ ไล่เขามา
เออ
เดี๋ยวเอาไม่ออก
เข้าลงเด้อ เอาไม่ออกเดี๋ยวไปไล่ไปพ้น
เป็นวิธีหาปลาอีกแบบพี่น้อง
โอ้ย
คนลุ่มน้ำ
เอาเอาลง
พื้นไม้นี่ก็อยู่ในพื้นที่บ้านข้านหุ่งพี่น้อง
ลงลง เอาลงเลย เออ
ต่อกับบ้านโปโลเขตรอยต่อสารคามร้อยเอ็ด
ห้าวไปเลยเจ้าห้าวฟังเลย
เอาห่าวมาแล้วห่าวมาแล้ว รุ่นพี่น้องรุ่นรุ่น
มันปลาเข้าปลาเข้าไง มันมืดได้แหเนี่ยเพราะว่าสิอุ้มจนมันอุ้มบ่ได้ มันดันแหไว้เลย เดี๋ยวได้จะห้าวไว้หลาย
ค่อยๆดึงมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพอหาแล้ว
หาปลาใหญ่เขา
ตุ้นมา
เอาท่านตับจะตัวอยู่ ตับหน่อยเนาะตับค่อยๆ
ห่วยมันตัวน้อยดิตัวนี้ นี่อยู่ปลาน้อยหลายอยู่
ว่าตับแห้งไหม
ปลาน้อยหลายอยู่
ตับแห้งไหม
สามันลงมันลงอ่ะง่อย
แต่แต่ปลาใหญ่ สิยังบ่สิมีบ่
นี่ก็ปลาขาวก็ยังหลายอยู่ ไหล ง่อยลงสุด
ตับจะตัวว่าไปไง
บ่
ตามบ่ มันบ่คือหวานเนาะมันอาจจะแล่นหลบ
โอ้มัน
เออเออเออ
คือบอด
ลุ้นใกล้ๆลุ้นใกล้ๆ
อยู่มีอยู่ ไม่ต้น
อู้ไม่กะหลาย
โอ้ยไม่คุณครับตัวแบบ
อู้นั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว
ไม่
เห็นแล้ว เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว
อ๋อ เออโอ้ยเอว
ว้าย อุ้ยปลาน้อยหลายคักว่ะ หกหกเส้นนี่มันต้องได้ตัวใหญ่เติบอะเนาะ
โอ้ยปลาหน่อยแบบปลาขาวหน่อย
นี่นั่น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 เห็นแล้ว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 
สองหน่อย อืม
อู้โอ้ยว้า
มันว่ามันตัวนี้ ไปขึ้นเลย
โอ้ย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 
ขึ้นเลย
โอ้ยงาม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 
ข้าวหน่อย
นี
ข้าว่
ข้าว
หลายปวดปลาเข้า หลาย
โอ้หลายขากันเนาะครับ
หลายโอ้
ปลาขาวน้อยโอ้
ถ้าตีอะไรซ้ำนี่ล่ะ
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ขึ้นโคกเลยเด้อไปได้บ่ โอ้ยเอว
ปลาคือมีเลยปะ
ผมขอทราบมาใส่เอา
เอาซ้ำมาพี่มาเก็บพี่สองคนเลยมาพี่เลย
ว่าเก็บอยู่หมองนี้เลย
ว่าไปเอา
แมนแมน
อืม
ไปก่อนเดี๋ยว
ออกดิน่ะ
ลูกปลาขาวตัวนึง
ทำเอา
โอ้ ปลาตองปลาตอง
ตีนมัน
โอ้สุดยอดเลยว้ายปลาตองกายตัวนั้น นี่ลุงของแท้เลยบัดนี้
ยกได้ปะ
ใหญ่ๆกว่านี้ที่มีเลยเนาะเอาขึ้นฟังก่อนมา
เอานี่ เอา เอามาเก็บนี่แล้วนี่เอายางมาเอานี่ นี่ยางขึ้นมานี่ก็ได้
โอ้ ลงลงมานี่ แล้วกะละมัง
ก็ว่าเอาอันนั้นไปปลดปุ่นเหรอพ่อไง
น้องยกไปปลดพุ่นก็ได้เอาใส่กะละมังเออ
ใส่กระมังไปเลยลอยไปเลย
เอาใส่กะละมังเราลอยน้ำไปเออคือกออยู่ มันมันยังแต่มีหมูเก็บ อึอึอึ
แค่ครับว่า
ผมจำเนี่ยผมจำเนี่ย โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่เลยรุดโอ้ยตัวใหญ่ออกนี่นั่นเอาเต็งไว้เต็งไว้ เอาไปแล้วพี่น้องมานี่
เดี๋ยวพ่อไง
โอ้สิสิไปเก็บพุ่นเลยตัวใหญ่ มีมีตัวกายใหญ่ตัวหนึ่ง ไปแล้ว
ต้นใหญ่ๆ
เริ่มได้หลายแล้วพุ่น มาอีกแล้วกะละมังหนึ่ง โอ้เอาขึ้นมา
ก็มีละสาร
โอ้นั่นนั่นตัวใหญ่ตัวใหญ่
ฮะมันหนักมันหนัก
โอ้ตัวใหญ่รุดแล้วเด้เอาเก็บเลยครับ
ตัวน่ะ
เอาข้ามกันไว้
มากูมาใจ
ปลากาย
ปลาตองแมวที่ไปเต็งกันกับตัวนั้นอยู่
ปลา ปลาหันข้าวกระไร ตรงกาย โอ้งามครับงาม โอ้ ปลาข้าวปลาข้าวปลาข้าว ตัวนี้งาม ตัวนี้สวยโอ้โอ้สองเลยตัวนี้งามๆเนี่ย พี่น้องปลาขาว ปลาเนื้ออ่อน
แต่มันจะเห็นปลาเสียมกับปลา ไปมา ปลาเสียมกับ
ลือเหาะ
กับปลานางไหมหลายหลาย
ลือเหาะ
เอา
ลือมาอีกแล้ว
ไปเอาน้ำแบบนั้นนั่นเปิ้นบอกเป็น
เอาเอาพี่น้อง
ว่าท่านเขาอยากเทียเขาว่าไอ้ แบบ
ลากมาอีกแล้วลากมาอีกแล้วอีกผืน
ปลาข้าวไอ้บางนั่น
กะกัดบ่ใหญ่เด้พี่น้องเพราะว่าเป็นเหอะ เป็นเหาะ
มาห้าม
เฮ็ดไว้ตัดไม้มาไว้โอ้นั่นนั่นมาแล้ว เขาว่าอู้โดนอีกแล้ว
โอ้ยเขา
ปลาคอ
นั่นนั่น
เขาก็หลาย
มาฝากเอาอัน
เอาเอา
ซื้อนะ
อึ๊บ พอได้เก็บอู้โดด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  หาอยู่หากินพี่น้อง
ไง
หรือเหาะ ลือเหอะพี่น้อง เอาเหอะเอาเหาะกัน พ่อน้ำมันก็สูบออก เบิ่งเบิ่งเครื่อง
เออเจ้าสิมาจมนี่
เครื่องสูบน้ำทำงาน เดี๋ยวก็สิบกลงเรื่อยๆ ต้องรีบเอาพี่น้อง นี่นี่กับกับพ่อใหญ่ปานใดเด้
จะได้หลาย
แต่ว่ารอรุ่นปลาใหญ่อยู่ เอาพามาเอาเหาะพี่น้อง โอ้เพิ่นก็ได้หลายอยู่พี่น้อง ทีมงานบ้านคันหุ่ง คุณตาคุณยายเพิ่นก็มาเฮ็ดเฮอะไว้แล้วก็มาลือกันไหม ก็ถือว่าเพิ่นหมานอยู่เด้ ก็ดึงปลาข้าวปลาตองกายขึ้นหลายอยู่ ก็โอเคแล้วพี่น้องไม้เนี่ย เอาล่อรุ่นปลาใหญ่นะเพิ่นจะเข้ากันจังสิกลับ สิโจมผ่าแล้วพี่น้อง
ถือกัดก็ถือไม่
เอาเอาให้ไหลอยู่หมองนี้แล้วบัดนี้ โจมมุงโจมมุง
โอ้ยไม่แม่คือตาย
เพิ่นเอาไม้ใส่ไว้เออนี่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 ให้ไหลอยู่จุดนี้ล่ะ สิมีบ่มี
ไอ้ ยังก็พี่
มาแล้วป่ะนี่ ป่ะนี้เขาเข้าก็เอางาใหม่ออก เอาลือมาแล้วดึงมาแล้ว โอ้ดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
ใหญ่น้ำแตก
แตกเกียบตัวพวกกับแตก
นึกแต่สุดๆว่ะ
อะไร ยินดีตัวเด็กนะครับไม่หรอ
สำนีเห็นวะ
แอน
โอ้สำนีกันมานะ เอาอุ้ยดินแล้วดินแล้ว <laughs> เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตรงกลาง
ตรงกายเนาะ
ยัง
ตรงกายตรงกายดินแล้ว
วางไหมวาง
เอาตาเราเป็นผู้เอานั่นออก
เอายังทีเลยมาจับไอ้
อึ๊บอึ๊บเดี๋ยวผมจับช่วย
พวกมัน
โอ้ไม่โอ้ก่อใหญ่ก่อใหญ่ โอ้เหยียบไปเลยอึ๊บ โยนใหม่ขึ้นแล้ว ระวัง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  อุ้ยอุ้ยกบก็มีเด้เนาะ
ระวังไหม
เป็นโดดๆมีมีเสียงแล้วมีสัญญาณแล้ว
ตัดลงเลยตัดลงปัดลงเลยต่อไป
มีสัญญาณแล้วมีสัญญาณแล้ว
เดี๋ยวเวียดนามได้ดีมั้ย เวียดนามได้บางเดีย
โอ้ย
ว่างไม่รีบว่าง
เอาเคี่ยเคี่ยสะอาดกันมานะ
เดี๋ยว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 ล้างกันล้างกัน
ตั้งศีลากัน นี่มองสิให้ไล่พี่น้อง อยู่มองอุ้ยอุ้ยว้าย เอ้ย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  ว้ายเฮ้ย
นี่เหรอ
ไม่ตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ละอันที่ที่อันน่ะมุดมุด
โอ้ยมาแล้ว
อ่ะยางมา
เฮ้ยโอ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 ้ย แมวว้ายตัวใหญ่ตัวใหญ่
เบิ่งบัดนั้นแน่น่ะจะสเตปบับบับ ไปแย่งดิไปแย่ง ไปแย่งบ่สิห้องละ
แม่งตี
วางลงเลย
โอ้สองสอง แม
เอาเก็บเอา
่บัดนี้ตัวดีแท้
ตุ่มเอาตุ่มเอา
สุดยอดโอ้ยสุดยอดสุดยอด
ดึงไปอีก
ไอ้ตัวใหญ่ๆรอดมันจะคนเต้นออก
อุ้มเอา มันหมานวางเสีย
โอ้ยมันมันนะพี่น้องเลยมัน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 
หวานนะหวานนะนะเอ้าคือว่าถือ
จับตัวไหนมันหมานมันหมานตัว
คือว่าใส่มันถือ
อุ้มเอาเลยตัวใหญ่
โว้ย โอ้ย
มันทั้งหมานเออ
ฮะ ใส่มันถือเนี่ยตัว
มัน
เออ
หนึ่งยอดใต้
มันครับมันมัน
ตัวนี้ละถือ
ฝ่ามุ้ง
โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
แผลก่อย ตัวนี้ถือแผล
เดี๋ยวไปย่างเด้อเดี๋ยวไปย่าง
เอาเอาเอาโอ้ขยงอันตรายโอ้ย
โอ้ย แหนมันดีด
แหม สุดยอดแล้ว
ระวัง
ตาโตตายตาพ้น
โอ้ย
โอ้ขยง
ระวังขยง
พี่น้องพี่น้องพวกเนี้ย
ไปย่างเอาตัวซัก
สุดยอดเลย
จับปลาไงมันหมานมันหมานเด้อตัวไปเหอะได้มันหมานกับหมานตัว
เอา หาอยู่หากินหมานหมานมานี่
อันตัวหนึ่งไว้ที่ที่ใต้ใต้ฝ่ามุ้งลงเนี่ยไปย่างปรากฏไปเงียง
โอ้อันนี้ปลา อ๋ออันนี้ปลา ปลา
ไปยังดิ้นแล้วคน
เออปลาอีกำวะนี่
ตาเปียเออ
ปลาเพียพี่น้อง
นั่ง
หรือปลาอีกำ
จับไป
ปลากาดำ ปลา ซื้อเขามีหลายปลาปลากา โอ้ย โอ้รอบนี้สุดยอดเลย เอามาเบิ่งปลาน้อยไป ปลากดปลากระแยง เสียวแต่ปลากระแยงอะเนาะ ถ้าถ้าปลากระ
ข้าวนี่ก็มีแล้ว
เก็บปวด
ตัวเท่าๆนี่เดี๋ยวข้าวตัวละโลตัวโล
ปลาสลิดกระไง หันก็ถือว่าได้หลายพี่น้อง
แบบโอ้ยซ้ำนี่ละพอได้กิน
เอาขึ้นแห สิสิว่านอีกแล้วว่าพอได้อยู่ได้กินบ่บ่สู่ปีกายปะนะ
ครับพอได้กิน
แม่นบ่ปีกายหลายค่ะกันบ่ครับ
มันเป็นบางปีกายบ่ได้จมเด้
เต้
บ่ได้ไหลน้ำท่วม
โอ้
มันปุ่นมันยังหลายเขาได้บักหลาย
ครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอาเบิ่งเบิ่งอีกจักรอบ พอได้อยู่ได้กินตองกายตองกายอุ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่งหัว โอ้ปลาคอท่านใดเด้เอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย วานอีกจักรอบสองรอบพี่น้องสิลากเอาทั้งวานทั้งลากล่ะมื้อนี้ โอ้งามพี่น้องงาม วานได้แตกสวย แหไหมพี่น้องแหไหม
แหวนก็นี่นะ
แหสีฟ้าพี่น้อง จับเลยแหสีฟ้าเปิดซิงเลย เปิดซิงเปิดซิง ไอ้ ปาโท
ลูกพอดีลูกพอดี
สวยสวย หาอยู่หากินหมายกุดดุกพี่น้อง มากับทีมงานมาหาจอบบอนว่านป่า พี่น้องว่ามาเจอทีมงานขั้นหุ่ง เพิ่นมาเอาเหอะเอาเหาะพอดี เลยแวะลงมาทาย สุดยอดเลยคุณหัวหน้าชัยเรานำทีม ว่านไปแล้ว เอารุ่นอีกจักพื้นสองพื้นก็สิไปแล้วพี่น้อง เอาอูอูมมาแล้วสีขาววะ พื้นนี่แหไม้เปิดซิง ปลาสีขาววะขึ้นมาแล้ว แหไม้
พ่อตัวนี้บ่ถือแหเลยเนาะ
ที่ได้ปลาน้อยอยู่เนาะ เห็นเห็นตัวแล้วได้ตัวแล้ว
ปลาตับอยู่บ่ตัวเนี่ย
จับนี่บ่ล่ะมีติดอยู่
ตึกตึกอยู่ปะนะ
มาตึกสิ
ตึกแน่อยู่ตึกแน่อยู่ เออ อุ้ย โอ้ยแปลงหลายเลยแปลง
บ้านเสียดีถึง
ปลาแตกดีคือบ่มีปลา
อืมวางงามอยู่ ปลาคอนี่เก่งอีหลี
ก็ได้ปลาคอใหญ่ตัวนั้นปะ
หาอยู่หากินพี่น้องเอาเหอะเอาเหาะ เอาสรุปผลงานเลยมื้อนี้ก็บ่ทันแล้วดอกเพิ่นก็ตึกต่ออยู่
สารแต่ยังเดี๋ยวมันเหอะหลายเด้
เพราะปลาคอบ่ทันได้
ที่จะเหอะดินี่
พุ่น ตองกาย
มัน จะเหอะ
สวย โอ้ตองกาย
ว้ายเขาก็อยากเพื่อนเขาก็อยากด้วยกัน
เพิ่นว่าพอได้อยู่ได้กินพะนะ แต่เฮาก็ว่าหลายล่ะ
พอได้กินเราตัว
มึงโอเค เอาหัวหน้ามื้อนี้ เอาคลิปนี้ก็สวัสดีครับ